สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับ Bossprai Channel นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ภูเก็ต ป๊าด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 
สระว่ายน้ำนะครับ ส่วนตัวนี้มันเป็นแบบวิลล่านะครับ ก็
สามคืนก็แสนกว่านะครับ เซตปิกนิกนี้นะครับ
หมื่นห้าพันบาทนะครับหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
อ๋อ ลิฟต์ตัวนี้ สิบล้านครับ
ตกไหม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 
นี่นะครับ เราก็เพิ่งถึงเดี๋ยวนี้เราจะไป นอนพักนะครับ โรงแรมคืนละห้าหมื่นเราจะไปดูกันว่ามันเป็นยังไง เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ ที่ นอนโรงแรมคืนหนึ่งแพงขนาดนี้นะครับ ไป นี่ล็อบบี้โรงแรมนะครับ อันนี้คืนละเท่าไหร่นะครับ
จะเริ่มต้นที่ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ
อ่าเริ่มต้นที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้ววันนี้ผมอยู่ห้องราคาเท่าไหร่นะครับ
อ่าห้องที่คุณไปอยู่จะเป็นห้อง three bedroom เริ่มต้นที่ หกหมื่นเก้าร้อย บาทครับผม
ครับผม เมื่อกี้ก็ถึง ล็อบบี้นะครับ ตอนนี้กำลังจะไปสระว่ายน้ำในทางคับแคบนิดหนึ่ง ทำไมทางมันเล็กอะพี่
มันเป็นวันเวย์ครับ
พื้นพื้น พื้นที่มันเล็กใช่ไหม
ใช่ครับพื้นที่มันจำกัด
อันนี้เราอยู่ตำแหน่งอยู่ที่ไหนนะครับ
อันนี้เราอยู่ในโซน private zone ครับ
อำเภออำอำเภอ โซน
private zone เป็นโซนที่จะเป็นบ้านวิลล่าเรียงกันเลยครับ
ครับ อันนี้อำเภออะไรนะครับ
อำเภอ อำเภอเมืองครับตำบลวิชิตครับผม
อำเภอเมืองตำบลวิชิต อันนี้คือใกล้ๆกับ เอ่อศรีพันวาเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับตรงจุด
คือในโซนเดียวกันใช่ไหมพี่
ตรงจุดที่เราอยู่เรียกว่าโซนอ่าวยนครับ
โอเค อ่าวยนครับ
อยู่ที่เดียวกับแหลมพันวาครับผม
อ่าวยนแหลมพันวานะครับ โอ้พามาเจาะแต่ละจุดนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ main pool แล้วนะครับ นี่อันนี้นะครับอยู่ที่ main pool นะครับ ป๊าบดูวิวดูวิว หมื่นล้านดูวิวหมื่นล้านนี่คือดูวิวหมื่นล้านนะครับ แล้วก็คือที่นี่นะครับเพิ่งเปิดมาได้ไม่กี่เดือนนะครับ เปิดปีที่แล้วนะครับ น่าจะช่วงกลางๆเดือนนะครับ แล้วก็ที่นี่ที่ผมอยู่วันนี้นะครับ คือละ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ ไม่ใช่ หมื่นห้าพัน นะครับ แต่หกหมื่นห้าพัน เนี่ยเป็นราคาเริ่มต้นวันนี้ อยู่คืนละเจ็ดหมื่นห้าพันเลยเขามีการอัปเกรดให้นะครับ นี่ เรากำลังเดินต่อไปนะครับ ไปที่ชายหาดนะครับ ไปทะเลกันนะครับ อาจจะลงยากนิดนึงนะครับ ถึงถึงชายหาดแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็จะมีต่อไปก็จะมาปิกนิกกันนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เซตปิกนิกนี้นะครับ
หมื่นห้าพันบาทนะครับหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ตอนนี้เวลาบ่ายสามสี่สิบเก้านะครับ มี
พบสองคนนะครับมาเดินมาเล่นน้ำแล้วก็ใส่ชุดไม่ได้ชุดว่ายน้ำด้วยนะครับ ก็สงสัยว่าแปลก
หรือไม่ก็
<laughs> งง
ลงไปนิดนึงแล้วก็วิ่งขึ้นมา
อ่า
วิ่งไปหน่อย
คอนเทนต์หนึ่ง คอนเทนต์
ใช่ค่ะ
เราอยู่ได้ด้วยก็ต้องมีคอนเทนต์นะครับ <laughs> ที่นี่ก็มีกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งครับ paddle board ก็มีนะครับ แต่ต้องเช่านะครับ นี่เน้นมาถ่ายรูปก็ได้นะครับ หรือว่าจะเล่นจริงก็ได้นี่ครับ สวยงามมาก
ว่ายกลับมาว่ายกลับมา ไปแล้วกลับไม่ได้แล้ว กลับมาแล้วกลับมาแล้ว กลับมาแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
จิวจิวเขากลับมาแล้วเร็ว
เท่ไหมเท่ไหม ไม่เห็นพุงนะ
โอเค หลังจากกลับมาแล้วนะจ๊ะ
ตกไหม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 
ได้บินเลย ถ้าบินได้ก็บินเลย
ขาสั่นแล้ว ขยับตัวไม่ได้แล้วใช่ไหม สวยลูกสวย ขยับตัวไม่ได้
ออกไปก่อนออกไปออกไปไกลๆค่ะ
<laughs>
ดึงอีก ดึงอีกอ่ะกลับมาไทยฝั่งนึง โอเค
ฝั่งนี้สวยมากเมื่อกี้กลับมากลับมา
เก่ง production พันล้าน บ๊ายบาย กิจกรรมยามว่าง
มีคนพายเรือให้ค่ะ
โอ เอ็ม จี ครับทุกคน บันดารานะครับ เป็นโรงแรมพันธมิตรนะครับ เป็นอยู่ข้างๆกันนะครับ มีลิฟต์นะครับ
โอ้ ฟ้าดีสุดปังขึ้นตอนฝนตกเลยนะ
อ๋อลิฟต์ตัวนี้ สิบล้านครับ นี่นะครับ มันมีทั้งหมดสามห้องนะครับเผื่อเจ็ดหมื่นห้ามีสามห้องนะครับ ป๊าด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  นี่ครับ ห้องใหญ่มาก นี่คือชั้นล่างนะครับ มีทั้งหมดสามห้อง นี่ป๊าบวิวทะเล แต่ตอนนี้มืด ป๊าบนี่มีต่อ โอ้โห พระราชวัง นี่ครับ นี่คือห้องน้ำอย่างเดียว อันนะมีการมาทักทาย มีการมาทักทาย สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้นะครับ ก็เป็นเช้าที่สดใสอีกวันหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวเช้ากันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าอาหารเช้าเนี่ยเป็นยังไงนะ
ก็บรรยากาศต้องบอกว่าดีมากริมทะเลนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน
ป๊าบป๊าบเร่ง speed ความเร็วให้ คูณสองครับคูณสอง นี่ถึงแล้ว นี่คือวิวนะครับ มีการกินอาหารเช้า ฟ้ามี มีค็อกทงค็อกเทลนะครับ นี่ ลำโพงนี้นี่คือที่สุดจริงๆ แกรนด์เปียโนครับ วิว นี่ห้องที่เก็บไวน์นะครับ ติ่มซำก็มีนะครับ ติ่มซำข้าวผัดสับปะรด ปูนะครับ นี่ วอดก้าก็มีนะครับ แต่ไม่ ไม่เป็นการส่งเสริมกินแอลกอฮอล์นะครับ นี่แล้วก็ทำกันสดๆนะครับทำกันสดๆเลย ปาด ปาดปาดปาดนี่ครับ พร้อม floating breakfast นะครับ นี่กับมุม สระว่ายน้ำนะครับ ส่วนตัวนี้มันเป็นแบบวิลล่านะครับ ก็สามคืนก็แสนกว่านะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ นี่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาสปาแล้วนะครับตอนนี้
เชิญเลยค่ะ ลอง
นี่
รอบที่แล้วที่พี่ไม่ได้มี
โอ้จากุชี่ก็มีนะครับ มีจากุชี่มีสครับก็มีมีสปา
แล้วก็นวดหน้า
เราขึ้นมาชั้นสามแล้วนะครับ นี่ ปั๊บ ชั้นสามเป็นอากูย่านะครับ เป็น rooftop นะครับนี่เดี๋ยวจะไปดู rooftop นะครับ ตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็นนะครับ ค่อนข้างจะร้อนนิดนึง สุดจริง ใครคิดว่ามีโรงแรมสวยกว่านี้นะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ หรือว่ามีโรงแรมไหนแนะนำนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูครับ ข้างล่างนี้เลย นี่มีดีเจก็มี แล้วก็มีทำค็อกทงค็อกเทลนะครับนี่ บรรยากาศตอนกลางคืนนะครับกำลังจะกลับ กรุงเทพแล้วนะครับ ต้องทำงานต่อแล้วนะครับ บ๊ายบายนะครับภูเก็ตวิวนะครับ วิวยามค่ำคืนนะครับ มีดีเจ ฝากไว้ด้วยนะครับ วิลล่านะครับภูเก็ตนะครับ